สำหรับตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ได้ปิดตัวลง แน่นอนนะครับท่านผู้ชม สำหรับสถานการณ์การแย่งชิงนักเตะ ในช่วงตลาดที่ผ่านมา มันมีความซับซ้อนมันมีความซ่อนเงื่อน มันเป็นสถานการณ์ของการแย่งชิง ที่ดุเดือด เลือดพล่านกันมากๆนะครับ แน่นอน COACH TUAN ยกให้ทั้งสองสโมสรในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกซึ่งก็เป็นยักษ์ใหญ่ ของพรีเมียร์ลีก ที่เป็นคู่ขัดแย้งกันนะครับเรียกได้ว่าทั้งสองสโมสรเผชิญหน้ากัน สถานการณ์มันดุเดือดเข้มข้น นะครับท่านผู้ชมก็คือสโมสรลิเวอร์พูลประทะฟากฝั่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ แน่นอนประเด็นแรกที่2สโมสรเนี่ยเผชิญหน้ากันในการแย่งชิงนักเตะ คนสำคัญนะครับก็คือเจ้าฮูโก้เอกิติเก้ นิวคาสเซิลยูไนเต็ด พวกเขาเนี่ยได้รับการแจ้งจากอเล็กซานเดอร์อีซัคว่าจะย้ายทีม ทำให้นิวคาสเซิลต้องหาตัวตายตัวแทนของอีซัคอย่างเร่งด่วน โดยนิวคาสเซิลก็กาชื่อไปทางฝั่งของเจ้าฮูโก้เอกิติเก้ ซึ่งเอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมคนเก่งของนิวคาสเซิลก็ประทับใจในฝีเท้านักเตะรายนี้มากๆเลยนะครับว่าครบเครื่องในเรื่องของการเล่นเป็นกองหน้า ซึ่งนิวคาสเซิลก็ไม่รอช้าในการส่งเทียบเชิญ ที่จะสู่ขอตัวฟากฝั่งของฮูโก้เอกิติเก้และก็ได้มีการพูดคุยเจรจาดำเนินการต่างๆนะครับกับฟากฝั่งของเอเย่นของเจ้าฮูโก้เอกิติเก้อย่างอาลีราบัต ซึ่งมีการพูดคุยกันอยู่ประมาณ10วันนะครับ แน่นอนคุยกันรู้เรื่องตกลงกันด้วยเงื่อนไขส่วนตัวเรียบร้อย ว่าฮูโก้เอกิติเก้เลือกนิวคาสเซิล แต่สุดท้ายแล้วสถานการณ์มันมาพลิกนะครับท่านผู้ชม เมื่อฮูโก้เอกิติเก้ ได้รับสาย ที่เป็นสายที่เขารอคอยมานานนะครับก็เป็นสายโทรศัพท์จากสโมสรลิเวอร์พูล ว่าลิเวอร์พูลต้องการที่อยากได้ตัวฮูโก้เอกิติเก้ไปเล่นเป็นกองหน้าในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ และสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมเจ้าฮูโก้เอกิติเก้เปลี่ยนใจนะครับหันไปเลือกฟากฝั่งของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมและก็มีการพูดคุยกันใช้เวลาเพียงแค่ไม่นานนะครับก็ตกลงกันรู้เรื่องเพราะฮูโก้เอกิติเก้นะครับเขาเฝ้ารอที่จะมาร่วมทัพสโมสรลิเวอร์พูลซึ่งเป็นสโมสรที่เขามีความฝันมาตั้งแต่วัยเด็กแล้วนะครับท่านผู้ชมเขารอคอยสายนี้มาโดยตลอดและสุดท้ายแล้วมันก็เกิดขึ้นฉะนั้นแล้วเขาไม่รอช้าที่จะเลือกสโมสรลิเวอร์พูล ทำให้นะครับจากเหตุการณ์นี้มันทำให้ สโมสรนิวคาสเซิล เรียกได้ว่าแสดงความไม่พอใจเกลี้ยวกล่อมออกมาเลยนะฮะ ดังจะเห็นจากปฏิกิริยาของนักเตะ ของนิวคาสเซิลนะครับที่แสดงออกต่อเจ้าฮูโก้เอกิติเก้ นักเตะ key man คนสำคัญของพวกเขาอย่างกัปตันทีมบูโน่กีมาไร โจแอตทลิงตันรวมถึงโตนาลี ได้เข้าไปกระทบกระแทกนะครับเรียกได้ว่ามีการกระแทกไปที่ตัวของฮูโก้เอกิติเก้และมีการพูดจาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะฮะท่านผู้ชมแต่ฮูโก้เอกิติเก้ก็ไม่ได้ตอบสนองแต่อย่างใดนะฮะเขาควบคุมอารมณ์และเหตุการณ์มันก็จบลงด้วยดีนะครับผมเชื่อว่านิวคาสเซิลพวกเขาก็คงเดือดดาลอย่างที่ COACH TUAN เล่าไปแล้วและนอกจากนั้นลิเวอร์พูลยังไม่หยุดเท่านั้นนะครับลิเวอร์พูลยังต้องการที่จะคว้าตัวนักเตะคนสำคัญของพวกเขาอย่างอเล็กซานเดอร์อีซัคมาร่วมทัพให้ได้ซึ่งก่อนหน้านี้นิวคาสเซิลบอกว่าไม่ขายยังเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่ขายนะครับลิเวอร์พูลก็ยื่นไปแล้วในรอบแรก110ล้านปอนด์แต่นิวคาสเซิลก็ปัดปฏิเสธอย่างทันควันสุดท้ายแล้วนะครับอเล็กซานเดอร์อีซัคต้องออกมา action นะครับว่าเขาต้องการย้ายทีมและมีการเขาเรียกว่าเปิดหน้าท้าต่อยกันผ่านสื่อสาธารณะเลยนะฮะระหว่างอีซัคกับสโมสรต้นสังกัดของเขาแน่นอนสุดท้ายแล้วมันกลายเป็นมหากาพย์ที่ไม่รู้ว่าจะจบลงยังไง แต่ ไม่นานนะครับก่อนที่ตลาดในช่วงซัมเมอร์จะปิดตัวลงนิวคาสเซิลก็ได้ตัวตายตัวแทนของอีซัคและก็ยอมขายอเล็กซานเดอร์อีซัคให้กับลิเวอร์พูลในราคา130ล้านปอนด์ซึ่งก็ถือว่าเป็นสถิติ นักเตะที่ย้ายค่าตัวแพงที่สุดในเกาะอังกฤษนะครับจำนวนเงิน130ล้านปอนด์ก็จบนะฮะมหากาพย์ในการเขาเรียกว่าย้ายทีมของอเล็กซานเดอร์อีซัค การแย่งชิงการเผชิญหน้าของทั้งสองสโมสร ดูเหมือนว่านิวคาสเซิลจะเป็น ผู้พ่ายแพ้อย่างราบคาบนะครับผมเชื่อว่าแฟนฟุตบอลของนิวคาสเซิลรวมถึงทีมนิวคาสเซิลก็คงจะแค้นอกแค้นใจมากๆในการกระทำของหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราแต่ในฐานะที่ผมเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลผมก็มองว่ามันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดมันเป็นการแย่งชิงกันในเชิงของการตลาดนะครับใครดีใครได้ มือใครยาวก็สาวได้สาวเอาประมาณนั้นนะครับฉะนั้นแล้วมันก็สมเหตุสมผลลิเวอร์พูลของพวกเราก็มีในเรื่องของเงินนะฮะและก็มีในเรื่องของประวัติศาสตร์มีในเรื่องของความทะเยอทะยานที่สามารถที่จะดึงดูดนักเตะเก่งๆให้มาร่วมก๊วนร่วมทีมได้ไม่ยากนะครับฉะนั้นแล้วอีซัครวมถึงฮูโก้เอกิติเก้เขาก็ไม่ได้ลังเจเลใจ ที่จะมาร่วมทัพสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมครับแน่นอนพวกเรามีเขาเรียกว่ามีความทะเยอทะยานที่อยากที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าทางฝั่งของนิวคาสเซิลอยู่หลายช่วงตัวมากๆสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลของพวกเราก็ประสบความสำเร็จนะครับในการคว้าทั้งสองนักเตะซึ่งก็เป็นเป้าหมายเดียวกันกับนิวคาสเซิลมาร่วมก๊วนได้นะครับท่านผู้ชมมันก็ถือว่า COACH TUAN เอามาเล่าย้อนหลังนะครับที่เบื้องลึกเบื้องหลังประเด็นดราม่าต่างๆเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันใน EP นี้นะครับท่านผู้ชมแน่นอนเนี่ย มีการ นักข่าวนะครับได้ไปสัมภาษณ์ ฝากฝั่งของฮูโก้เอกิติเก้นะครับซึ่งขณะนี้ก็เดินทางไปร่วมแคมป์ทีมชาติ กับฝรั่งเศสนะฮะท่านผู้ชมถือว่าเป็นการติดทีมชาติชุดใหญ่ของเขาเลยนะครับแน่นอนฟอร์มของเขาก็เสด็จเสดวมากๆนะครับเล่นเกมอย่างเป็นทางการกับสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ4เกมเขาซัดไปนะครับ3ประตูนะครับบวกอีก1แอสซิสต์ก็เลยเป็นที่ไปที่มาเขาได้เรียกชื่อนะครับมีชื่อติดทีมชาติฝรั่งเศสซึ่งแน่นอนนะครับนักข่าวก็โฟกัสไปในเรื่องของอเล็กซานเดอร์อีซัคมาร่วมทัพสโมสรลิเวอร์พูลคุณมีความคิดเห็นยังไงนะครับเมื่ออีซัคมาร่วมทัพสโมสรลิเวอร์พูล เขาบอกว่าแน่นอนการย้ายมาที่ลิเวอร์พูลดูเหมือนว่าจะเป็นภาระอันหนักอึ้งมากๆนะครับท่านผู้ชม แน่นอนเขาแบกความกดดันนะครับเขาบอกว่าทุกสายตาที่จับจ้องมาที่ตัวเขานั้นน่ะมันมีความเพิ่มขึ้นนะครับเป็นพันๆเท่าเลยและเขาบอกว่าเขาจะทำงานให้หนักเพื่อพิสูจน์ว่าผมคู่ควรที่จะมาอยู่ที่นี่นะครับและบอกว่ายินดีมากๆที่ได้ร่วมทีมกับอเล็กซานเดอร์อีซัคผมดูเขามานานนะครับการที่เขาอยู่ในทีมย่อมทำให้การแข่งขันในเรื่องของการแย่งชิงตัวจริงมันดุเดือดขึ้นแต่ผมจะโฟกัสที่ผลงานของตัวเองเท่านั้นนะครับจะทำให้ดีที่สุดแล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้จัดการทีมในการตัดสินใจว่าจะเลือกใครลงสู่สนามนักเตะรายนี้มีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับมีความเป็นนักสู้แล้วก็ คิดบวกมากๆเลยนะฮะอันนี้ต้องขอชื่นชม ก็ COACH TUAN ก็นำเรื่องราวนะฮะที่มันพัวพันกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นสถานการณ์ที่มีความดุเดือดเลือดพล่านมากๆสุดท้ายแล้วพายุผ่านไปนะฮะท้องฟ้าที่สดใสก็กำลังเกิดขึ้นที่สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรา หลังจากที่ นักเตะของพวกเราเสร็จสิ้นภารกิจในการลงเล่นให้ทีมชาติในช่วงโปรแกรมฟีฟ่าเดย์นี้ลิเวอร์พูลจะกลับมารวมตัวกันแบบเต็มนะฮะเต็มอัตราศึกนะครับท่านผู้ชมข่าวนี้แหละนะฮะเราจะได้เห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นของจริงของแท้ที่จะเกิดขึ้นในฤดูกาลนี้กับสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลที่พวกเราแสดงความทะเยอทะยานที่จะประสบความสำเร็จนะฮะดูว่าสถานการณ์ข้างหน้านี้มันจะเป็นยังไง และท่านผู้ชมที่รับชมทางบ้านมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกับ COACH TUAN liverpool กันได้เลย COACH TUAN อ่านทุกคอมเมนต์ ขอบพระคุณมากๆที่รับชมกันจนจบคลิป เดี๋ยวเราเจอกันใน EP ต่อไปกับ COACH TUAN liverpool สวัสดีครับ